เพิ่มสวนสาธารณะเขียวขจีขนาดใหญ่อีกห้าแห่ง แก้ปัญหาคอขวดในจุดสำคัญต่างๆ และเพิ่มระบบขนส่งสาธารณะที่มีคุณภาพ กำจัดขยะอย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัยไร้มลพิษ เพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำครั้งใหญ่เพื่อรองรับฝนตกหนักและน้ำทะเลหนุน ติดตั้งกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี สองหมื่น ตัวและไฟส่องสว่าง ห้าหมื่น ดวง กรุงเทพก้าวหน้าแก้เรื่องใหญ่อย่างยั่งยืน